เฮ้ยรอบนี้มึงโดนแน่
You want to play? Let's play.
เออว่ะมันพูดอันนี้นี่ว่ะ
เอ
Want to play? Let's play.
You want to play?
What?
โอ้ย
โอ้โห-80 เจ็ด
แย่แล้ว
เป็นไปหนึ่งโอ้
เบลอ
retake
เบลอ วอดาวแล้วนะ
ไม่สนใครหน้าไหนโอ้โหเล่นอย่างนี้
ไม่สนใคร
วันนี้ก็เสียงเด็กวัดอะนะ
อยู่ล่างตัวหนึ่งตรงนี้ออฟอยู่นี่ตัว
ตายแล้วตายแล้วจำตายแล้ว
80 80
ไม่ได้ยาก ขอปืนหน่อยครับพี่ขอปืนหน่อย
สี่ฮาร์เบอร์นี่แม่ง
ก็ไม่
เออ
ไม่ยากเท่าไหร่
บอสขอแผ่นเท่ามาดิ
บอสมึงว่าปะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่
ขอมา
อยากลงคลิปอีก
ขอปืนมาดิ
มึงตัดช็อตที่กูพูดแอคได้ไหมเฮียไม่ชอบ
ดูก่อนถ้ามันไม่นั่นเกิน
แน่นอนไอ้เหี้ยเนี่ย
มันไม่นั่นอยู่แล้วเดี๋ยวคนหมั่นไส้กูแฟนคลับมึงอะ
เออก็มีพวกกูนี่แหละ แฟนแล้วบอก
ใช่มาทำจังหวะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
บอสมีแฟนแล้วบอกนะแฟนแล้วบอกแฟนแล้วบอก
ข้างบนตวง
แฟนแล้วบอก
แฟนแล้วแฟนแล้ว
แฟน
ไม่ปิงให้กูเลยตำแหน่ง
ไม่ให้กูคมมาก
รอ
อยู่นี่นะ นี่
ไม่โดนได้ไงอ่ะแชมเบอร์แม่งไอ้สัส
แชมเบอร์80
โดนอีก35เจ็บแล้วแชมเบอร์เจ็บ
เฮ้ยเก่งโก้80พูดผิด
อ้าวแชมเบอร์ไม่รู้ละ
โอ้โห
เนิน
แล้วมึงจะคมหาแม่ไม่เป็นไรเพื่อนนายทาย
คนเรามีผิดพลาดเว้ยแต่พลาดมากไปก็ไม่ดี
พลาดมากไปก็งุนงิดนิดหน่อยวะ
เรามีผิดพลาดเว้ยแต่พลาดตลอดกันนั่นแหละรู้กัน
ใช่ป่ะวิดี
อย่างนี้ดีกว่า
โอ้แชมเบอร์ให้หกให้หกมากเลยไปชุบดิ
เฮ้ย
รอ
สอง
พี่มันยืนอย่างนั้นนะ
ไม่มีปืนอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับปืนมันยืนอย่างนั้น
705โอเค705
อย่าขึ้นแบบปืน
ปืนข้างหน้ามึง กระโดด
เอาไม่ได้แล้ว
วีฮอป
หยิบมา
เขาจำคอ
กด F ได้มึงกด F ได้
เรื่องเดียวเอฟเฟกก่อนนี้
มึงหันหน้าก็ไปจ้องกด F อ่ะเหี้ย
We will bury them under
โอ้
เย็บแม่แล้วกูจะเกิดยังไง
ยูเวนนาวตกอยู่ยูเวนนาวตกอยู่ เออนั่นแหละ
เฮ้ยแล้วมึง
เดี๋ยว
กูจะเอาไปลง
เดี๋ยว
ช็อตเมื่อกี้กูจะลงยูทูบแค่นั้นแหละ
กูไม่ได้เชื่อเลย
เจอกันไหม เมื่อกี้ลงยูทูบแน่เหรอ
คนเรามีผิดพลาดเว้ยแต่พลาดมากไปก็ไม่ดี
บินมา
หมดสตินะเฮีย
ผมหัวมึง
กูจะเอาแม่งแล้วโอ้โหข้างล่างก็มีนี่หว่า
กิโกะ99โลทุกตัวโลทุกตัว ไม่โลเจ็บทุกตัว
โอ้โหเธอบอก120
เจ็บอ่ะ
รอก็ได้
โอ้ยพี่เมื่อกี้มึงน่าจะเข้ามาแม่งไม่งั้น ได้
หายชิด เออ ขอบคุณ ขอบคุณมาก
Player standing.
ขอบคุณ ที่เธอทำให้ฉันเป็นอย่างนี้
ไอ้เฮียนะเขาเป็นทาซานหรือไงวะ
ขวา เราเป็นแค่พี่น้องกัน
แม่งโหดสลิงยิงกู
พี่อ่านเก็บเอ็ด
กูเห็นแค่หมุนเมาส์กูเลย
บอสตรงไหนใส่มีมได้ก็ใส่ไปนะไออะไรนะอะไรพลัง
แค่หมุนเมาส์โบ
ไอที่พลังนั่นน่ะบอส
อ๋อ พลังอะไรกันนี่
บ้านะ
มึงต้องเห็นตอนในนั่นนะ ตอนที่เกย์อกหักอ่ะเหี้ย
มึงไม่มึงดูไม่รอดูกู
เหี้ยแม่งแบบ
มึงหลับ
ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอมันตะโกนอย่างเงี้ย เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ขับปวดท้องเหรอ
ไอ้อุ่นแม่งเอาเหี้ยให้กูดูไว้นะ
มันก็เหมือนไอ้นี่อยู่นะเนี่ยไอ
จะร้องไห้เหี้ย
สวยว่ะ มีสกิลก่อนบอส
โอ้ยเต็มเลยเฮียเนี่ย
ห่วย
30 seconds left.
เฮ้ยเอาไงอ่ะ
เฮ้ยแรฟฟอร์ดได้ ยิง โอ้แรฟฟอร์ด
แม่เอ้ยรัดฟอร์ด
Spike planted.
เต็มไปเลยหมดแล้ว
เอาไงอะวิ่งลง
ฟอร์ด
I'm so mature I'm so mature I'm so
เฮียนี่ได้เฮีย
ไม่โอโรโนจีโดเมื่อกลางวันมึงบอกด่านกันไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะกูเคยพูดอย่างนั้นเหรอวะ
ใช่ป่าวะถ้ากูจำไม่
พี่มึงใช้ทำไมอ่ะมันไม่ควรใช้ตอนนี้นะ
พูดไปเรื่อย
พี่มึงใช้ทำไมอ่ะมันไม่ควรใช้
น้ำใจเย็น
ร้อยแล้วนะ
ยูมี
ไม่มีฮิวนะโบบอกไว้ก่อน
ไม่มีประโยชน์เลยมึง
อยากเล่นก็คือ
เฮ้ยมันเข้าสายยัง
เข้าแล้ว
แล้วเขาแล้วเขา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
น้ำบนสายพานตัวนึง
55แคมเบอร์ต้องสายพาน
ตรงนี้ตัวนึง
สวย
One enemy remaining.
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมึง
ใช่
เชี่ยกูยิงได้ไงวะเมื่อกี้
มาจากอวตารเหรอดิ่งนั่งลมไฟเหี้ยมันคุมน้ำอย่างกับ
เดี๋ยว
อวตารเหี้ย
อวตารแล้วเกี่ยวเฮียดินน้ำลมไฟ
อวตารนี่อวตารที่เป็นนักบวชสี่ธาตุ
อวตาร
ไอ้ที่ไอหัวโล้นมีลูกศรที่หัว
เรื่องเฮียอะไรวะ
เป็นแอนิเมชัน
ที่เป็นเผาอ่ะที่เป็นเผาน้ำเผาลมอ่ะ
เออ
ไม่กูรู้แต่อวตารตัวฟ้า
เสมอปะ
อวตารอวตารถ้าฝรั่งเขาจะเรียกอวตาร
ที่อินเดียอยู่มิด
เอา
เอา
60โหตาย
เฮียเอ้ยนึกว่าจอห์นวิก
มันให้เราคม
แล้วมันคุ้มเลย ไม่คมมาดิคุ้ม
โอ้ยเฮียนี่ก็ใช้ยากจริง skill ควยแล้วไม่รู้
อะไร
มันไม่ตายได้ไงวะน้
ไม่มี skill ไหนใช้ยากทั้งนั้นแหละพี่
มีแต่คนใช้ไม่เป็น
พี่แล้วมึงจะไป
หยิบเทลิตรงพื้นนี่
พี่กูรักมึงว่ะ
มันแทนได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
แอนได้มันก็ขึ้นสไปเดอร์ดี
ทีมใช้ skill ด้วยเปลืองปัญญาอ่อนมาก
อยู่ snowman ตัวหนึ่งอะนีออน
ไปเนี่ยไม่พวกมึงอะออกไปเลยตอนเนี้ยพวกมึงไม่ต้องเล่นแล้วรอ Viper อย่างเดียวเลย Viper มันแอบแล้ว แอบเลยพวกมึงอะไม่ต้องออกไม่ต้องโผล่แล้วโอ้โหน้ำยิงเป็นงานบวชเลย
น้ำเหลือ12นัดไอ้เหี้ยเหลือ
One enemy remaining.
เฮ้ย
เอ้ยเอ้า
เฮ้ย
เห็นไปได้ยังไงเอ้ย
อุ้ยบอกรักกูทำไมกูจะโชว์หล่อเลยโง่
โอ้ย
โอ้โหด่า
ไว้คอนเทนต์ลงคลิปคอนเทนต์
วันหลังถ้าจะยิง
ใช่เหรอ
ไอ้น้ำวันหลังถ้าจะยิงบอกคนนะ
กูว่าไม่น่าใช่คอนเทนต์นะกูว่าน่าจะจริงดูแล้ว
นั่นแหละครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยมึงเดินแล้วเช็คที่ไอ้ควายวิ่งอ่ะเอาเต็มที่เลย
แค่ตรงเนี้ยเออ
ไม่ใครเอามึงได้หรอกดีใจด้วยทีวางสำเร็จ
หลังเข้านะ
มิด
ดูหลังให้
เช็คหลังไป
ดูหลังให้
snowman ตัวนึง
ดูหลังให้
ขอบคุณ
พอผีพอผี
สวยพี่ขอบคุณมาก
บอกให้มึงพอ
มึงก็ได้ยินอยู่มัน snipe โอ้โหตุดลุกเลย
เออ
เหมือน
ทำไมมันต้องมาด่าเขาว่า
ทำไม
กูจะโชว์หล่อเลยโง่ คอนเทนต์
ได้เลยอ่ะ
คอนเทนต์
คอนเทนต์เหมือนกัน
ไม่อันนี้ด่าจริง
รู้ได้ไง
รู้กูรู้กูใส่มึงดีเอออะ
เป็นกูรอมึงรู้ได้ไง ทำอะไร
เฮ้ยเหี้ยพิษร้อง
งงไปแล้วแฟนใครเป็นแฟนใครวะ
ไอ้ดินมึงเห็นปะกูไม่เห็น
จอห์นวิกมันเป็นจอห์นวิก
ว่าขวา
เมื่อกี้มึงเจอโกสเฟกเว้ย
เฮ้ยมีตัว50โอ้ยไปเดี๋ยวไปแล้วสวย
โค้ชกันระดับวานระดับทีมโปรพีโปรลีกเขาเล่นกัน
หลังมีหลังตัวหนึ่ง
ไม่มีแล้ว
Last player standing.
ไม่พี
เหลือตัวตึงซะด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ต้องเล่น skill นะไม่ต้องเล่น skill นะใช้ปืนอย่างเดียว
เรียบร้อย
นี่ไงใช่
ไม่ให้กูโคตรคมอ่ะ
ไม่
ไม่ก็มึงเดินช้าไอ้เหี้ย
มึงอย่าเดินช้าตลอดเวลาดิ
เมื่อกี้ไม่ได้กด shift เลย
มึงกด
โอ้ยจะไปเต่าเลย
มึงเอาปืนมึง
เอาตัวอะไรมาเนี่ย
ที่พ่อใส่
เอาตีนแมวมา
ที่นี่เล่นเดดบายเยอะนะไอ้สัตว์
ผมไม่เคยเล่นเดดบาร์ด้วย
โอ้
แล้วไง
หกเปรตเนี่ยว่าแล้ว
มึง peek แบบฟอร์รารี่ peek อะเมื่อกี้รอด
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอโทษว่ะ
ผัดหงเฟยหงไอ้เหี้ย
ภาพเมื่อกี้โคตรเหี้ยที่กูเห็นอะอยู่ดีแม่งพุ่งมา
สบาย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 
mid สองตัวนะเพื่อน
สวย
มันไม่รู้ว่ามันเข้ามา
รอสไปเหรอ
เรามึงตายแหละ
โอ้ย
โนแมน
แผนไงวะเนี่ยเอาวะไปกันไปกันไหม
มีวอมีวอ
โอ้โห
ไม่โดน
อุ่นอุ่นมีของเล่นได้เวลา
เฮ้ยชิวนะเว้ยอุ่น
ไม่
ไม่ต้องออกเยอะ
มึงโยนน้ำแข็งไปทำไมอุ่น
อุ่นมันอย่าพีคนะเว้ย
ไอ้พีไม่ต้องสอนเลย
ชัดเจนเลย
มึงเงียบเงียบเลยเหี้ยมึงดูเพื่อนเล่นเนี่ยแล้วมึง
อย่าพีคอย่าพีค
ขอเอ็ดได้ปะ
มึงดูให้เงียบที่สุดนะ
รอเสียงมันรอเสียง
นี่ไงเอ็ด
นี่ไงรอเสียงนี่
เอ็ดมันถึงเวลาของมึงแล้วเพื่อน
ระวังซ้าย
เจ็บแล้วเพื่อนเฮ้ยมาหามึงเจอ
โอ้โห
เรียบร้อยแพ้
หลังเนี่ย
นี่อ่ะไม่ได้
เพื่อน
เหี้ยเลย
อืม
เดี๋ยวพี่สวย
ขอบ
กูกำลังจะบอกเลย เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ตัวหลังมาอีกโอ้ย
ขับวะไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยขับเย้ไม่ไกลไปพี่อย่าเพิ่งใช้เลยนะเข้าไปใกล้ๆก่อน
เอาพี่
เออแค่นั้นแหละ
มีตัวมีตัว
เหี้ยเท่าไหร่
โอ้โห jett อยู่ B
เฮ้ย jett หลัง jett หลัง
อีเช่นตัวหนึ่งอ๋อไม่ใช่
เอ็ดได้ไหมเอ็ดได้ไหม
อ้าว
Jett มันอยู่ B Jett มันอยู่ B ขาว
ได้ ได้มา ไปไปข้างล่างข้างล่างตัวนี้
ไม่ยิงกันเถอะเดี๋ยวเสียเวลา
เอาเลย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 
เออนี่ข้างล่างข้างล่างเอาเลยเลย
One enemy.
ส่งไว้แต่แหละ
นี่
เออ
โนแมนโนแมน
มา
โนแมน
แพนแพนแพน
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วมันหนี
เฮ้ยโดนแฟดโดนแฟดโดนแฟด
ลาฝันเพื่อเพื่อน
โอ้โหข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ไปตายกันหมดนะ
โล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 แล้ว
โอ้ย
ฝันที่ไม่เป็นจริง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ วันนี้วันศุกร์แล้ว
แต่พรุ่งนี้สอบ
เห็นเธอร้องไห้ตั้งแต่วันจันทร์
ปีกูว่ามันมีดักเก็บงอกอยู่นะเดี๋ยวกูดูให้ นึงแป๊บนึงน่าจะดักที่เดียว
ออฟ
120อ่าน120โอ้อ่านหน้าพีค
แม่มันมาแล้วมันมาแล้วไม่นีออนยายา
การเดียนการเดียน
ที่ป้ายแล้ว
อ่านเก็บเอกกูให้100เลย
มึงออกไปทำไมอะ
อ่านเก็บเอกกูให้ร้อย
แม่งอะไรที่ไปไหนอะ
ไม่เยอะ
ทำอะไรได้ทำอะไรได้
ก็เดินเข้าไซด์ไปแทนไง ดันตั้งเยอะอะ
อุ้ยอุ้ย เอ้า
เบลอไอ้เหี้ยสองคน
เรียบร้อย
โอ้โห
นี่สองคนเลย
100กินขนม
วันนี้สองคนแล้วนะ
ให้กูคมเลย
ที่ตกตายมาหมด
ก็หลอดๆเลยที่
ที่กูไม่บอกกับตัวใหม่
ว่ะเย้
เย้เขาตึงอ่ะ
กลับมา
เล่นอย่างนี้มึง
กลับมาเล่นเกมนี้แม่งไม่เคยผิดหวัง
ไม่ก็คิดว่าเล่นเอาคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
เออลง YouTube พี่คอนเทนต์